วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ประวัติรับราชการของนางสมคิด ทับศรีแก้ว บรรจุรับราชการครั้งแรก ได้ตำแหน่งครูสองระดับสอง
ที่โรงเรียนธาตุทองอำนวยวิทย์
อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบงเหนือวิทยาคม ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ในทุกๆวัน ครูสมคิด ทับศรีแก้ว คือผู้ที่ทุ่มเทความรู้และความรักให้กับลูกศิษย์ด้วยความเสียสละและความตั้งใจที่ไม่สิ้นสุด ทุกคำสอน ทุกบทเรียน คือการสร้างคนให้เป็นพลเมืองดี วันนี้เป็นวันที่เราทุกคนจะมาร่วมกันขอบคุณคุณครู ที่ได้ทุ่มเทชีวิตเพื่อการศึกษามาตลอดระยะเวลาหลายปี ไม่เพียงแค่ความรู้ในห้องเรียน แต่เป็นการสอนใจให้ศิษย์ทุกคนมีจิตใจที่เข้มแข็ง และมีความรักในความดีงาม เราขอแสดงความยินดีให้กับครูที่ได้เดินทางมาถึงจุดที่สามารถพักผ่อนอย่างภาคภูมิใจ และขอส่งความรัก ความห่วงใยจากศิษย์และเพื่อนร่วมงานทุกคน ขอให้ครูมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขในทุกวันของการพักผ่อน ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกเรา ครูจะเป็นที่รักและน่าจดจำ
ครูสมคิด ทับศรีแก้วแรงใจให้ตลอด สอนภาษาไทยเด็กทุกคนไม่ท้อถอน ครูดีในดวงใจ ไม่เคยย่อท้อจริงจริงทางที่เธอสร้างไว้ เป็นแสงสว่างดี เวลาไม่เคยหยุด เด็กไทยได้ก้าวไกล ความหวังที่เธอให้ คือแสงเทียนในใจ ครูไม่เคยเหนื่อย เธอสร้างเด็กให้โต ความรักที่ให้ไป เติบโตทุกวันเลย ครูสมคิดแรงใจที่ชัดเจน สอนภาษาไทยด้วยใจไม่เคยเว้น เด็กไทยก้าวไกล ต้องขอบคุณและ กิน ครูเอ๋ยครูแก้วผู้สร้างฝันจริงใจ ทุกครั้งที่เด็กเดินหน้า ครูคอยนำพาไป ภูมิใจในทุกคำนำรอยยิ้มในหัวใจ ทางที่เธอสร้างไว้เป็นแสงที่ดี ขอบคุณครูสมคิดแรงใจก็เกิดเกิด ครูไม่เคยเหนื่อย ความฝันของเด็กเมือง ฝ่าฟันทุกไม่วัน ครูก็ยังคงเดิน เด็กไทยโตขึ้นทุกทีด้วยแรงใจที่มี ครูสมคิดช่วยสร้างเส้นทางฝัน ครูสมคิดแรงใจที่ชัดเจน สอนภาษาไทยด้วยใจไม่เคยเว้น เด็กไทยก้าวไกล ต้องขอบคุณเหลือเกิน ครูเอ๋ยครูแก้วผู้สร้างฝันจริงใจ ครูสมคิดแรงใจที่ชัดเจน สอนภาษาไทยด้วยใจไม่เคยเว้น เด็กไทยก้าวไกล ต้องขอบคุณเหลือเกิน ครูเอ๋ยครูแก้วผู้สร้างฝันจริงใจ